เมื่อพระชอบได้เข้าไปอยู่ในสำนักของพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตแล้ว ก็มักจะเจอเรื่องอัศจรรย์อยู่เป็นประจำ เวลาที่พระชอบภาวนาทุกคืน ได้เห็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง อันเป็นเหตุการณ์ปรากฏซ้ำคล้ายกันแทบทุกคืน วันหนึ่งอดใจไม่ได้ ก็เลยคลานเข้าไปกราบเรียนถามข้อสงสัย ต่อพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต เรื่องที่กราบเรียนถามคือ เวลาที่พระชอบท่านเข้าที่ภาวนา ก็มักจะเห็นท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น เดินถือไม้เท้า ไปเคาะดูตามกุฏิของลูกศิษย์หลังโน้นหลังนี้ทุกคืน ท่านพระอาจารย์มั่น ดูดูแล้วก็เดินกลับ พระชอบได้เล่าเหตุการณ์อย่างนั้น ต่อพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตตามที่ท่านพบเห็น แล้วกราบเรียนถามท่านว่า ไม่ทราบว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปด้วยเหตุผลกลใดข้าน้อย พระอาจารย์ใหญ่มั่นฟังแล้วก็นิ่ง มองพระน้อยศิษย์ผู้มาใหม่องค์นั้น แทนที่จะตอบคำถาม ท่านก็ปรารภออกมาดังๆ ต่อหน้าพระเณรในที่นั้นว่า ให้ทุกองค์ภาวนาให้ได้เหมือนท่านชอบสิ จากเหตุการณ์นี้ได้ความว่าระยะนี้ทุกคืน พระอาจารย์ใหญ่มั่นต้องการจะตรวจดูว่า พระเณรได้มีการทำความเพียรภาวนาอย่างเต็มที่ สมกับเป็นพระธุดงค์กรรมฐานศิษย์ขององค์ท่านหรือไม่ หรือว่าจะมีใครง่วงเหงาหาวนอน ขี้เกียจภาวนา แอบเป็นจระเข้ยึดถือหมอนเป็นหลัก หรือว่าศิษย์องค์ใดส่งจิตออกไปข้างนอก คิดไปในทางไม่ถูกไม่ควรบ้างหรือไม่ องค์หลวงปู่มั่นจึงต้องคอยไปตรวจดู เคาะกุฏิดู และความจริงท่านไม่ได้เดินออกไปดูจริงๆ ท่านเพียงแต่ส่งจิตไปดูเท่านั้น แต่พระชอบศิษย์ใหม่องค์นี้ก็สามารถมองเห็นกายทิพย์ของท่านได้ นับแต่นั้นท่านอาจารย์มั่นก็ให้ความเมตตาพระชอบมากขึ้น ไม่ว่าจะแนะอุบายข้อปฏิบัติให้เช่นไร ท่านก็พยายามทำตามอย่างไม่ลดละ เช่น ควรไปอยู่ป่านั้น ถ้ำนั้น ภูเขาลูกนั้น ตำบลนั้น ข่าวว่าลำบากยากแค้นกันดารอย่างไร พระชอบจะไปโดยไม่ลังเลสงสัยเลย ท่านจะตรงไปอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจบำเพ็ญความเพียรในป่านั้น ถ้ำนั้น ภูเขาลูกนั้น อย่างไม่เกรงกลัวภัยอันตรายใดๆ เมื่อประสบผลอย่างไร มีอุบายผ่านข้อขัดข้องอย่างไร ก็จะกลับมาเรียนชี้แจงถามข้อสงสัยนั้น กับพระอาจารย์ใหญ่มั่น และพระอาจารย์ใหญ่มั่นก็ได้อนุเคราะห์ให้ความสว่างแก่ศิษย์ จนวันหนึ่ง พระอาจารย์ใหญ่มั่นได้ออกปากถึงศิษย์ของท่านองค์นี้ว่า ไปไกลลิบเลย พระน้อยองค์นี้